มาครับดูกันต่อนะเล่นมาแล้วนะทางฝั่งของเนินบากนะครับ มาติดที่ปริญญาแก้วอยู่นะครับ ให้ไปที่เศรษฐศักดิ์ ไปตั้งที่พีรวัตร เนี่ยยังคลองบอลอยู่ในแดนนะค่อยๆลำเลียงขึ้นไป หายเร็วโอ้ แล้วก็โดนดีดลูกนี้ครับ เสียท่าเลยครับณัฐพงศ์สุขโตครับ ปริญญาแก้วอยู่ ทำลูกนี้สวยครับประตูที่สอง นี่ฮะจังหวะการเข้าทำนะความแม่นยำเนี่ยนะ แล้วก็ความแข็งแรงนะของทางเทคโนเนี่ยนะ เสกสรรยกมานะครับไม่มีใครแล้วแม่แหวกมาแล้วจะตามไปเก็บเอง เข้ามือผู้รักษาประตู วันพรุ่งนี้จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ สำหรับประเภท สามสิบห้า ปีและประชาชนนะส่วนคู่แรกเนี่ยจะชิงอันดับสามนะครับเยาวชน ความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ สามสิบห้า ปีนี่รอบรองชนะเลิศสองคู่ประชาชนรอบรองชนะเลิศสองคู่พรุ่งนี้ หมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งแรกนะครับ ชิกโนนำเนินบากเออยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับเราพักกันแป๊บหนึ่งครับ